إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون وكذلك قال الله تعالى ولو بسط الله رزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير وأيضا قال الله تعالى ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب اليوم القيامة صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم พี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักและมีอีหม่านมั่นคงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและศาสนาอิสลามทุกท่านครับ ขอกำชับย้ำเตือนเราท่านทั้งหลายมีความยำเกรงมีความตักวาต่ออัลลอฮฺตะอาลาสำนึกในมหากรุณาธิคุณที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้ลมหายใจ ให้ภาวะสุขภาพร่างกายให้สติปัญญาและที่สำคัญอย่างยิ่งได้ให้เนี้ยหมัดแห่งศาสนาคืออิสลามกับพวกเราได้ดำเนินชีวิตได้ถือใช้เป็นบรรทัดฐาน พี่น้องทั้งหลายครับวันนี้หน้าที่ของเราทุกคนในความเป็นบ่าวนะครับ ก็คือการที่เราต้องยอมจำนน ต่อความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยอมจำนนต่อกุดเราะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประกาศเอาไว้ นานแสนนานแล้ว ยอมจำนนว่าเราเป็นมนุษย์ตัวเล็กๆที่ถูกสร้างมา จากสิ่งที่ไร้ค่า ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์คนแรกของโลกก็ถูกสร้างมาจากโคลนตมทั้งเจ็ด ไม่ว่าจะเป็นนุกมนุษย์มนุษย์ในยุคปัจจุบัน ก็ถูกสร้างมาจากเชื้ออันต่ำต้อย จากทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิง ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่ออะไรครับ เพื่อให้เรากลับมาย้อนมองตัวเองว่า ไม่ว่าวันนี้เราจะมีฐานันดรทางสังคม เราจะมีศักดิ์ศรีบารมี เราจะมีทรัพย์สินเงินทองหน้าที่การงาน เราจะมีลูกหลานมีตระชาติตระกูลที่ยิ่งใหญ่แค่ไหนก็แล้วแต่ ท้ายที่สุด ในสายตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราคือคนอนาถาครับ อันตุมฟุกรออิลัลลอฮ์ ทำไมล่ะครับ ทำไมเราต้องเข้าใจแบบนี้ทำไมเราต้องบอกกับตัวเองแบบนี้ก็เพราะว่า ไม่วันใดก็วันหนึ่งครับพี่น้อง ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรง ทอดพระเนตรเห็นว่า มนุษย์ที่พระองค์ได้สร้างมามันอาหังการ มันลุ่มหลงในตัวเอง มันใช้ชีวิต อีลุ่ยฉุยแฉก มันไม่ได้ใช้คำลองคองธรรมแห่งอิสลามในการดำเนินชีวิต ตะกับบฏข่มเหงรังแกเอาเปรียบเห็นแก่ตัวอยู่ในสังคมที่ ล้วนแล้วแต่สร้างปัญหา นับถือนับซูตัวเองเป็นหลัก เอาอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดตัวเองนำหน้าคำสั่งคำเตือนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อนั้นแหละพี่น้องครับ อัลลอฮ์จะใช้อำนาจทั้งหมดที่พระองค์มีอยู่แต่พระองค์ไม่ได้ใช้ทั้งหมด ใช้เป็นบางส่วนเท่านั้นเอง ที่จะสอนให้มนุษย์เหล่านั้นได้รู้ ได้มีสำนึก ว่าท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าแกจะมีฐานันดรยศถาบรรดาศักดิ์ทรัพย์สินเงินทองมากมายร่ำรวยมหาศาลยิ่งใหญ่แค่ไหนก็แล้วแต่ ข้าจะจัดการพวกเจ้า ด้วยสิ่งที่พวกเจ้าคาดไม่ถึง ดังที่เราเห็นปรากฏ มาแล้วนักต่อนัก ไม่ว่าจะเกิดสึนามิ ไม่ว่าจะเกิดมหาอุทกภัยปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และล่าสุด ที่เราได้เห็นกันในจังหวัดสงขลาอำเภอหาดใหญ่และหลายๆจังหวัด พี่น้องครับ สิ่งเหล่านี้พระองค์ไม่ได้เคยไม่บอกเราไว้ล่วงหน้า สิ่งเหล่านี้พระองค์ไม่เคยเตือนเราหรอเปล่า เคยบอกเรา เคยเตือนสติเรา แต่เมื่อหลักการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถูกเขี่ยเอาไว้ข้างหลัง แต่อารมณ์ไฟต่ำ และความต้องการนับซูของเราทั้งหลายนำหน้า อัลลอฮ์ก็ต้องสอน ซึ่งอัลลอฮ์บอกเป็นเบสิกบอกเป็นพื้นฐานไว้ว่าพระองค์คืออัลลซีญะอะละกุมุลอัรฎอฟิราชะ มนุษย์เนี่ยเวลาถูกสร้างมามันไม่ค่อยอยู่บนยอดเขาหรอก มันจะอยู่ที่ราบลุ่ม ตีนเขา หุบเขาหรือที่ราบทั่วๆไปอัลลอฮ์ก็บอกเราได้สร้างไปนี้ให้เป็นฟิรอช พื้นราบ ได้ไปมาจันสัญจร เดินเหินกันไป ทำมาค้าขายหากินกันไปประกอบสัมมาอาชีพ แต่อย่าลืมว่าเมื่ออยู่บนพื้นดินเนี่ย ต้องหัดมองฟ้า วัสมาอาบีนาและอัลลอฮ์ก็สร้างชั้นฟ้าทั้งหลายมันเป็นชั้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 น มีโครงสร้างโดยระบบของมันสมบูรณ์ แล้วพระองค์ก็บอกว่าเมื่อมีชั้นฟ้าแล้ววะอันซะลามินัสซะมาอิมาอัน เราก็จะหลั่งน้ำฝนที่มาจากฟ้าฟ้านี่แหละ เพื่ออะไรครับ เพื่อมาให้มนุษย์ได้รับประโยชน์ วันนี้ คนไม่ว่าจังหวัดไหนของพื้นดิน นะครับในโลกใบนี้หรือในประเทศนี้ ทุกคนต่างใช้ผลประโยชน์จากพื้นดินตัวเองเหยียบย่ำที่เป็นกรรมสิทธิ์ของอัลเลาะห์ตะอาลา อัลเลาะห์บอกว่าเวลาให้น้ำลงมาจากฟากฟ้าเนี่ย ประโยชน์ของมันหลากหลาย ง่ายที่สุดที่เราเห็นได้คืออาหารการกินที่เรากินเนี่ย เรากินผัก เรากินผลไม้เรากินพืชเรากินสมุนไพรกินอะไรกันแล้วแต่มาจากใครฟะอัครญะบิฮิมินัสซะมารอติริซกอนละกุมอัลลอฮ์ให้ภาคผลของมันเกิดขึ้นจากแผ่นดินที่เราได้ฝนตกลงมาเนี่ยเพื่อเป็นริสกีกับพวกเจ้า แปลว่าวันนี้เรากินริสกีของอัลลอฮ์ตาลาทุกวันทุกวันไปต้องสำนึกมาดแม้ว่าคุณจะไม่ได้ปลูกเองก็ตาม แต่ต้องหันกลับไปดูวิถีเกษตรว่าเขาปลูกที่ไหน ถ้าปลูกในกล่องเหมือนผักสลัดในยุคปัจจุบันไฮโดรโปนิกเขาก็เอาน้ำจากอัลลอฮ์มา มันหนีอัลลอฮ์ไม่พ้น และเป็นยังไงครับ อัลลอฮ์ประกาศทิ้งท้ายไว้ในอายะนี้ นะครับในสุเราะห์บากเราะห์อายะที่สิบสองบอกฟะลาตัจอะลูลิลลาฮิอันดาดา สู่เจ้าทั้งหลายอย่าได้ จองหองพองขน อย่าได้เอาสิ่งที่ตัวเองมีเนี่ยมาเป็นอันดาดา มาเป็นสรณะมาเป็นสิ่งคู่เคียงต่ออัลลอฮ์ตะอาลา อย่าให้มันใหญ่เกินคำสั่งอัลลอฮ์ตะอาลา ที่ผ่านมาพี่น้องยังไม่เกิดภัยพิบัติเห็นไหมข่าวออกแต่ละวัน คนนั้นข่มเหงคนนี้คนนี้รังแกคนนั้นคนนั้น เอาเปรียบคนนี้คนนี้โกงคนนั้น พี่น้องครับไม่เว้นแต่ละวันโดยเฉพาะคนที่มีฐานะต้องฟังเอาไว้ให้ดี อัลลอฮ์บอกถ้าการที่เรา ให้ริสกีกับพวกเจ้าทั้งหลายที่เป็นบ่าวเป็นมนุษย์ทั้งหลายไปและเจ้าเอาสิ่งเหล่านี้ มายิ่งใหญ่มาให้ความสำคัญเทียบเคียงกับข้าหรือเกินข้าเนี่ยถือเป็น ตัจอาลูลิลลาฮิอันดาดา เป็นการหมิ่นเดชานุภาพของข้าเป็นการสร้างชีริก สร้างสิ่งที่มันสำคัญมากกว่าคำสั่งมากกว่าพฤติกรรมที่ข้าต้องการให้พวกเจ้าปฏิบัติตามคำลองของธรรม islam วะอันตุมตะละมุนที่พวกเจ้าก็รู้ดีว่าข้าเตือนแล้วข้าบอกแล้ว เป็นไงพี่น้องครับ อัลลอฮ์ก็จะใช้ไอ้สิ่งที่พระองค์ให้อยู่ทุกวันเนี่ย จึงมีคำพูดของนักปราชญ์บางท่านบอก มนุษย์ทั้งหลาย พึงสำนึกเถิดว่าน้ำที่เจ้าดื่มทุกวันเนี่ย เจ้ากลืนลงไปเนี่ยเจ้าสดชื่น แต่เมื่อใดที่น้ำมันดื่มเจ้าเข้าไปแล้ว มันกลืนกินเจ้าเมื่อไหร่ เจ้าจะไม่มีทางรอดไม่มีทางหายใจแปลว่าเราต้องจมอยู่ภายใต้ นาทีนั้น จมอยู่ภายใต้วารีนั้น จมอยู่ภายใต้ มหาอุทกภัยนั้น พี่น้องทั้งหลายครับ วันนี้บางคนคิดว่าเอ๊ะ ทำไมฉันไม่ค่อยมีสตังค์ แต่ทำไมอัลลอฮฺตะอาลาก็ ให้ภัยพิบัติเกิดกับฉันด้วย ให้ฉันรวยก่อนไม่ได้เหรอ ให้ฉันมั่งมีก่อนไม่ได้เหรอเราเคยไปมองไหมพี่น้องในสังคมเนี่ยไอ้คนที่มันรวยคนที่มั่งมีเนี่ยมันต่ออาร์ตต่อล้อกี่คน มันหันไปช่วยเหลือคนยากคนจนคนขัดสนทั่วประเทศกี่คน ไม่วายแม้กระทั่งเกิดอุทกภัย ยังมีดราม่า จนกระทั่งอาสาที่เขาสละชีวิตสละความเหนื่อยยากทุกข์ยากความสุขส่วนตัวไปช่วยเนี่ย เขาถึงขั้นตะลึงกับคำพูดของคนบางคนคนบางกลุ่มหรือคนที่บางประเภทในพื้นที่ ฉันจ้างแกไปดูแลครอบครัวได้ไหม พี่น้องครับท้ายที่สุดอาสาบอกว่าไม่ได้มารับจ้างใครมาช่วยเหลือคนที่ลำบากที่สุด ไม่ไหวเกิดภาวะอุทกภัยคับขันต้องเอาตัวรอดยังมาแสดงอำนาจบาตรใหญ่ใส่คนอื่นอีกสำนึกหรือยัง อัลลอฮฺตะอาลาบอกเหตุผลที่ไม่ให้รวยกันหมดทั้งหน้าแผ่นดินเนี่ยว่าเราบาซาตัลลอฮุริสกอลีบาดิฮิลาบากาฟิลอาร์ก็มันอย่างงี้ไง มันยังหลงไม่เลิกไง ยังตะโกนโห่ร้องเวลาที่เขาขี่เจ็ตสกีที่เขาเอาถุงยังชีพที่เขาเอาเรือแล่นไปจะไปช่วยไปยิงไล่หลังเขาแล้วตะโกนบอกไม่ต้องมาช่วย มีปัญญาอยู่ได้ ของพอมีกิน เงินก็มีเยอะแยะพูดเพื่ออะไร ก็นี่ไงอัลลอฮ์บอกพอให้ริสกีมันเยอะลาบาเกาฟิลอาร์มันจะเลินเล่อมันจะละเมิดมันจะโอหังบนหน้าแผ่นดิน สมควรแล้วครับ ที่เหตุการณ์เหล่านั้นมันเกิดขึ้น ทำไมล่ะพี่น้อง ก็เพราะอัลลอฮ์ตาลาบอกไว้ตั้งพันสี่ร้อยกว่าปีที่แล้ว นะครับในอัลกุรอาน นะครับอัลลอฮ์บอกว่าลานับลูวันนะกุมบิชัยอินมินัลคอฟิวัลญูวะนักซิมินัลอัมวาลิวัลอันฟุซิวะซะมารอตเราทดสอบพวกเจ้าแน่นอนไม่ได้สร้างขึ้นมาเฉยๆไม่ได้มากินมาอยู่มาใช้ชีวิตในโลกดุนยาสัพเพเหระเลยเปย เกิดแก่เจ็บตายแล้วไม่มีอะไรเลยไม่ใช่ แต่เราจะทดสอบพวกเจ้าทั้งหลาย ด้วยกรณีต่อไปนี้มินัลคอฟ ให้มีความหวาดผวา วิตก กังวล เครียด วันยั่วและก็หิวโหยเกิดขึ้นหรือยัง เกิดขึ้นหรือยัง โอดควรกันใหญ่ห้าวันแล้วยังไม่ได้กินอะไรเลยสี่วันแล้วยังไม่กินอะไรเลยพี่น้อง ก่อนหน้าที่จะท่วมทางใต้เนี่ยทางเหนือเขาอดอยากกันสี่เดือนครับ ภาคกลางเขาอดอยากกันสี่เดือนห้าเดือนครับ และทุกวันนี้พี่น้อง muslim ในจังหวัดอยุธยาและนนทบุรีเขายังอดอยากกันอยู่น้ำยังท่วมเขาอยู่ครับ คุณเคยยังไม่เคยเพียงไม่ประสบเหตุแต่คุณส่งการช่วยเหลือมาหรือเปล่า ดังนั้น เมื่อคุณไม่เคยอัลลอฮ์ก็จะให้ลิ้มรสของความเคยครับ อัลลอฮ์ตะอาลาบอกนั่นแหละ มันเป็นเรื่องฉันต้องทดสอบ อัลลอฮ์ตะอาลาประกาศไว้นานแล้วพันสี่ร้อยกว่าปีว่ามันจะต้องเกิดความหวาดผวา กลัว หิวว่านักซิเมนอัมวัดหมดไหมล่ะ ออกมายืนหน้าบ้านร้องห่มร้องไห้ต่อหน้านักข่าวไม่เหลืออะไรแล้วที่สร้างมาทั้งชีวิต ว่านักซิมเมนอัมวานทรัพย์สินต้องบกพร่องอันตรธานหายไป เพราะมันเป็นริสกีของใคร ใครเป็นเจ้าของริสกีเขาจะเอากลับไม่มีสิทธิ์นะ วัลอัมฟุสหรือใครจะลอยตามท้องถนน กู้ภัยเก็บแล้วมาวางข้างถนนวัลอัมฟุสชีวิตหนึ่งชีวิตใดที่เคยเห็นกันอยู่ต้องมีอันตายไป คนหนึ่งเอาแม่ไปเกาะตู้เย็นตู้หนึ่งไอ้ตัวก็เกาะตู้เย็นอีกตู้หนึ่งสุดท้ายแม่เกาะไม่ไหวจมตายลากศพแม่ไปใส่ตู้เย็นรอกู้ภัยมารับตัวเองก็ใกล้ตาย จริงไหมล่ะ จริงว่าสมารอตสวนยางสวนปาล์มสวนลองกอง สวนทุเรียนหมด เลือกสวนไรนาวัสมารอดอัลลอฮ์บอกหมด ข้าให้ทดสอบให้หมดก็หมด ข้าให้ทดสอบให้เสียหายก็ต้องเสียหาย แต่อัลลอฮ์บอก พระองค์จะดู จะดูว่าบ่าวของฉันเวลาทดสอบแล้วเนี่ยอีหม่านมันอยู่ที่ปาก อัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดูอันนะมุสลิมลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อยู่ที่ปากหรืออยู่ในหัวใจเมาเขาไม่ได้ดูเวลาปกติครับ แต่เขาดูเวลาที่มันคับขัน ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเวลาสถานการณ์คับขัน มันนึกถึงโต๊ะแน่ๆโต๊ะกีโต๊ะวังปุยตายายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายหรือนึกถึงอัลลอฮฺตาลา หรือนึกถึงกู้ภัยหรือนึกถึงนายกรัฐมนตรีหรือใครต่อใครที่เขาจะช่วยเหลือได้ มันวัดอีหม่านกันตรงนี้แหละ อัลลอฮ์จึงบอกว่าบัชชีริซอบิริน จะดูว่าใครมันซอบัตบ้าง ผลปรากฏ สอบตกเกือบทั้งหมด หาคนซอบัตไม่เจอแต่หาคนดราม่าเป็นแสน เป็นหมื่น โวย โวย แม้กระทั่งเขาช่วยมาอยู่ที่พักพิงแล้วโวย พี่น้องครับ วันนี้เนี่ย สิ่งแรกที่ผู้ศรัทธาจะถูกทดสอบปั๊บเนี่ยถ้าอีหม่านเขามีจริงเขาจะไม่ปริปากพูด เพราะนักวิชาการอุซูลุดดีนเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันเขาเขียนตำราเขาระบุเลยว่าลายายูสอัลอิอาราด อัลอิบติลามินัลลอฮิซุบฮานะฮูวะตะอาลา กัด ห้ามมีปฏิกิริยาคัดค้านต่อบททดสอบแม้แต่เรื่องเดียว ทำไมอ่ะนั่นแปลว่าไม่พอใจ ผู้เป็นเจ้าของบททดสอบ นั่นแสดงว่าอีหม่านของคุณ ต่ำต้อย กระจอกงอกง่อย แต่ตรงกันข้าม ถ้าคุณมีอีหม่านจริงเวลาเราทดสอบ อัลลอฮฺตะอาลาบอก ไอ้คนเหล่านั้นมันจะสะบัด มันจะไม่พูดอะไรมันจะอดทนอดกลั้น เพราะอะไรคนเหล่านี้อัลลซีนะอิซาอัศาบัตฮุมมุซีบะไม่ว่าสิ่งที่เขาเผชิญอยู่สิ่งที่เขาประสบอยู่ มันจะมากระแทกจิตใจมันจะปวดใจมันจะ เศร้าใจมันจะสลดใจแค่ไหนก็แล้วแต่สิ่งเดียวที่เขาทำได้ที่บ่งชี้ถึงว่าอีหม่านของเขามีความซอบัตอย่างแท้จริง ไม่แค่เพียงเรียนฝีปากก็คือคำพูดที่บอกอินนาลิลลาฮิ วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน มันคือประโยคนี้เท่านั้นที่บ่งชี้ว่าคนเหล่านี้ซอบัตจริงหรือไม่ เพราะเมื่อใดก็ตามที่คนเหล่านั้นซอบัตจริงแล้วเขากล่าวประโยคนี้ออกมาเขาได้รับข่าวดีสามประการทันที อัลลอฮฺตะอาลาบอกในท้ายอายะห์ว่า ถ้าข่าวกล่าวอินนาลิลลาห์เมื่อไหร่อูลาอิกะอะลัยฮิมซอลาวาตุมิรับบิฮิมวะเราะห์มะเขาจะได้รับซอลาวาตสดุดีจากองค์อภิบาลของพวกเขาทันที แปลว่าอะไรแปลว่าวันนี้เราเป็นปุถุชนธรรมดาไม่ใช่รอซูลไม่ใช่อัมบียะห์บรรดานบีไม่มีสิทธิ์ได้รับการซอลาวาตจากอัลลอฮฺตะอาลา แต่อัลลอฮ์ให้เกียรติ ให้เกียรติอีหม่านของเราที่เราสั่งสมเอาไว้ในหัวใจ ให้เกียรติจิตสำนึกของเราที่รู้ว่าชีวิตของเราอยู่ในเงื้อพระหัตถ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานบีจะพูดอะไรนบีจะสาบานด้วยคำนี้ ให้รู้ว่าพระองค์ทดสอบมันก็เป็นสิทธิ์ของพระองค์พระองค์ให้มาได้พระองค์ก็เอากลับได้ให้มาเยอะแค่ไหนจะเอากลับหมดเกลี้ยงเลยก็ได้แม้กระทั่งลมหายใจของข้าพระองค์พระองค์ก็เอากลับได้ ทำไมจะไม่ได้ เพราะอินนาลิลละเราเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ เราเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ ดังนั้นวันนี้พี่น้องทั้งหลายครับถ้าเราซอบัตแล้วกล่าวอินนาลิลละห์ยอมจำนนด้วยคำพูดอย่างนี้ ซอบัตอดทน ก้มหน้าก้มตาแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปให้เรื่อยเดี๋ยวมันจะดีเองเพราะอะไรเพราะอัลลอฮ์ประกาศแล้วถ้าเป็นบ่าวที่ซอบัตได้เป็นบ่าวที่รู้และยอมจำนนได้ในท้ายที่สุด พระองค์จะซอลาวาตให้พี่น้องเอ้ย ไม่ต้องเป็นนบีไม่ต้องเป็นรอซูลได้รับซอลาวาตจากอัลลอฮ์ตะอาลาและพี่น้องคิดเดี๋ยวเวลาอัลลอฮ์ซอลาวาตเทิดเกียรติเราเนี่ย บรรดามาลาอิกะฮ์จะไม่เทิดเกียรติขนาดอัลลอฮ์ใช้ให้นบีบอกว่าบ่าวของฉันคนใดเวลาฉันรักเขาฉันจะเรียกยิบรีนมา ในหะดีษกุดซี เรียกยิบรีนมาบอกยิบรีนฉันรักบ่าวคนนั้นคนนั้นคนนั้น ยิบรีนจะไปเรียกเหล่าบรรดามาลาอิกะฮ์มาในชั้นฟ้าทั้งหมดแล้วก็บอกว่าอัลลอฮ์ ทรงรักบ่าวคนนั้นคนนั้นคนนั้นพวกเจ้าต้องรักบ่าวคนนั้นคนนั้นด้วย คนเหล่านั้นเขาพร้อมที่จะมาช่วยเหลือเราพร้อมจะมาแก้ปัญหาให้เราบรรดามาลาอิกะฮ์ที่เป็นปวงบ่าวของอัลลอฮ์ตะอาลาเขาจะพร้อมใจกันรักและสุดท้ายความรักที่อัลลอฮ์ตะอาลามอบให้ผ่านยิบรีนผ่านผ่านมวลมาลาอิกะฮ์มันจะมาสู่หัวใจของคนที่อยู่บนพื้นแผ่นดินนี่แหละเขาจะรักเรา พี่น้องทั้งหลายครับ นอกจากนั้นอัลลอฮ์ตะอาลาก็บอกว่าเราะห์มะห์และความเมตตามันจะมาแปลว่าเบื้องหลังบททดสอบมันมีความเมตตาซ่อนอยู่และว่าอุลาอิกะฮุมุลมุฮตะดูนและท้ายที่สุดคนคนนั้นที่ซอบัตเขาจะอยู่ในฮิดายะห์ฉะนั้นวันนี้ไม่ใช่ละหมาดก็มาเวลาอุ้ยฉันอยู่ในฮิดายะห์ไม่ใช่ ไม่ใช่วันนี้ฉันมีริสกีกินฉันมีโต๊ะใส่ฉันมีเวลามาละหมาดวันศุกร์ ฉันอยู่ในฮิดายะห์ยังไม่ใช่ จะดูว่าอยู่ในฮิดายะห์หรือเปล่าไปดูตอนโดนทดสอบหนักๆอ่ะโวยหรือเงียบ พี่น้องทั้งหลายครับ นั่นคือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำชับย้ำเตือนเราทั้งหลายว่า พระองค์จะดูอีหม่าน พระองค์จะดูหัวจิตหัวใจของเราทั้งหลายเพื่ออะไรครับ เพื่อพระองค์จะยกดารญาตให้เรา พระองค์อัลลอฮฺตะอาลาต้องการเห็นพวกเราทั้งหลายนะครับเป็นบ่าวที่สำนึกในมหากรุณาธิคุณเป็นบ่าวที่ยอมจำนนเป็นบ่าวที่ไม่หลงตัวเองเป็นบ่าวที่ไม่ตะกับบดเย่อหยิ่งจองหองต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันที่ผ่านมาเราจะเห็นว่ามนุษย์โลกปัจจุบันมีเทคโนโลยีมีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านความรู้ความสามารถสามารถพยากรณ์อากาศได้พี่น้องทำไมเขาเรียกว่าพยากรณ์ ทำไมเขาไม่ฟันธง ในภาษาอาหรับเรียกตะกะฮูนัตเดาคาดเดา ดังนั้นจะไปฟังกรมอุตุนิยมวิทยาพูดอย่างเดียวมันไม่ได้ มันต้องเอาอีหม่านของเราไปผูกกับธรรมชาติที่อัลเลาะห์ตะอาลาสร้างมาให้ว่าเฮ้ย ในเมื่อเขาเดาว่าฝนอาจจะตกหนักเราคำนวณว่ามีสิทธิ์อัลเลาะห์จะเอาของเรากลับ ใจพร้อมจะให้ไหม ถ้าใจไม่พร้อมจะให้พาหนี พาไปเก็บไว้ที่สูงๆ ขนออกไป แต่ปรากฏว่าด้วยพระประสงค์ของอัลเลาะห์ตะอาลาที่ทำการทดสอบเนี่ย มันก็ไม่มีใครสามารถจะฟันธงได้ว่าไอ้ที่ผ่านมาที่มันท่วมไม่กี่ชั่วโมงเดี๋ยวมันก็ยุบฮวบเนี่ย มันจะท่วมกันสี่วัน ที่ผ่านมามันเคยท่วมแค่เต็มที่แปดสิบเซนหรือหนึ่งเมตรมันจะท่วมกัน สี่ถึงห้า เมตรท่วมศีรษะท่วมชั้นหนึ่งและท่วมชั้นสอง ไม่มีใครคาดเดาเพราะอะไรล่ะ เพราะอัลลอฮ์จะลงโทษใครหรือจะทดสอบใครพระองค์ไม่ได้บอกล่วงหน้าครับ แต่พระองค์เตือนเตือนด้วยวิธีไหนเตือนด้วยให้มันเกิดที่อื่นก่อน เตือนให้มันเกิดที่อื่นก่อนได้เห็นก่อนว่าวันเนี้ยฉันทดสอบคนภูมิภาคนั้นคนกลุ่มนั้น พวกเจ้ายังไม่เกิดต้องเอาเป็นอุทาหรณ์วันนี้พี่น้องอยู่ในกรุงเทพมหานครอยู่ในภาคกลางอยู่ในปริมณฑลพี่น้องต้องมองว่าวันนี้คนเหนือโดนแล้วคนภาคกลางโดนแล้วคนอยุธยาลุ่มน้ำโดนแล้วคนใต้โดนแล้ว คนบ้านเรา ในภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลคิดว่าจะรอดหรือต้องทำใจไว้ล่วงหน้าเลย ต้องฝึกอีหม่านเอาไว้ ล่วงหน้าเลยว่า มีสิทธิ์จะเกิดขึ้น ซึ่งอัลลอฮฺตะอาลารู้ว่าครับ ว่าเวลามันเกิดขึ้นแล้วมนุษย์เนี่ยเป็นธรรมชาติของมนุษย์ เวลามีสุขลืมอัลลอฮฺตะอาลาแต่เวลามีทุกข์โหยหวนวิงวอนอัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์อัลลอฮ์พระเจ้าช่วย เพราะอะไรเพราะนั่นคือ ธาตุแท้ ของมนุษย์ที่อัลลอฮ์สร้างมา พระองค์ประกาศเอาไว้ในซูเราะห์ยูนุสอายะห์ที่สิบสองบอกว่าว่าอิซามัสซัลอินซานะดุรมนุษย์ทั่วไปที่ไม่มีอีหม่าน เวลาที่เขาเจอปัญหาเรื่องร้ายๆดานาลิจัมบิฮีมันจะวิงวอนนอนตะแคงลุกไม่ได้ก็โอ้อัลลอฮ์จะอัลลอฮ์จะเอาก็ไอ้ดันพอจะนั่งก็ไม่ได้โอ้ยอัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์ช่วยด้วยฉันรองน้ำฝนด้วยมือกินหลายวันแล้วเอาก็ไอมาหรือตะโกนเย่เย่เฮลิคอปเตอร์รับหน่อยส่งของหน่อยฟาลัมมากะชัฟนาเวลาที่เราให้ภัยพิบัติผ่านพ้นไปเมื่อไหร่อันหู เขาไม่เจอแล้วภัยพิบัติน้ำลดแล้วทุกอย่างเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว ดุรฮูมัรกะอัลลัมยัดอูนาอิลาดุรินมัสฮูมันจะทำตัวไม่รู้ไม่ชี้แล้วก็กลับมานิสัยเดิม ลองไปสังเกตพฤติกรรมให้ดี ว่าหลังจากวันนี้เป็นต้นไปใครที่เคยเจอพิบัติร่ำไห้แค่ไหนก็แต่สุดท้ายมันจะกลับมาลุ่มหลงกลับจะมีพฤติกรรมวนลูปกลับที่เดิมดื้อดึงต่อพระเป็นเจ้าฝ่าฝืนต่อคำสั่ง ใช่หรือเปล่า เหมือนที่เขาประเมินสถานการณ์ว่าไอ้ที่มันเกิดอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เป็นแหล่งค้าแหล่งค้ายาแล้วสีทุนสีเทาทั้งสิ้น จนกระทั่งมีสสบางคนเกิดมาจากตรงเนี้ย ดังมาจากตรงเนี้ยแล้วยิ่งใหญ่ทางการเมืองมาจากตรงเนี้ย เราไม่ได้ซ้ำเติมกันพี่น้องแต่เรากำลังจะบอกว่าวันนี้เอาแหละ เราในฐานะที่คนยังไม่เดือดร้อนเราได้ข้อคิดว่าเอาแหละอัลลอฮ์จะทดสอบเขาถูกทดสอบเราเห็นใจ แต่เราอย่าไปเครียดแทนเขาแต่ให้เราบอกกับตัวเองว่าเอ๊ะมาดูซิคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเตือนอะไรไว้นบีบอกว่ามันซัฟซะอันมันนัฟซะอันมุมินกุรบะตันมินกุรบิดดุนยาใครก็ตามที่ไปช่วยหาทางออกไปเลยพี่น้องครับใครว่างไปใครไปไม่ได้ส่งกองกำลังส่งความช่วยเหลือไป อันมุมินไปให้พี่น้องผู้ศรัทธาใครบางคนหรือกลุ่มพี่น้องที่เดือดร้อนเขาได้รอดพ้นจากอุปสรรคหนึ่งอุปสรรคใดจากอุปสรรคต่างๆที่เขาเจอในดุนยานัฟซัลลอฮุอันฮุกุรบะตันมินกุรบิเยามัลกิยามะ พอถึงวันกิยามะฮ์อัลลอฮ์จะเคลียร์ทางให้เราโล่ง เพราะเราไม่รู้ว่าวันนี้เราตายไปแล้ววันข้างหน้าฟื้นคืนชีพมาเราจะเจอกุรบะอุปสรรคอะไรที่มันหนักกว่าดุนยานี้กี่เท่าเราไม่รู้ แต่ที่แน่นบีบอกไปหมดแล้วว่ามันจะมีความทุเลทุลุทุกังความทุลักทุเลในวันนั้นสารพัดสารเพตั้งแต่เหงื่อท่วมกายเหงื่อโซมกายกระทั่งท่วมปากจนกระทั่งแดดร้อนจนกระทั่งเจอความลำบากยากเข็ญในการสอบสวน อันนั้นคือกุรบะทั้งหมด แต่อัลลอฮ์จะเคลียร์ให้ถ้าวันนี้เราเห็นอกเห็นใจพี่น้อง muslim เราไม่โทษกันเราไม่ประนามกันอีหม่านมันไม่ได้หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อแต่วันนี้เราเห็นอีหม่านอ่อนแอเราอย่าเติมแต่เพราะการช่วยเหลือที่เป็นการอาหารการกินและเรื่องของดุนยาแต่มีโอกาสเราต้องไปเติมอีหม่านให้เขาเราต้องไปให้ข้อคิดเขาเราต้องไปปลูกฝังเขาให้คนเหล่านั้นให้เขาเข้าใจว่านี่คือบททดสอบของพระเจ้าที่ต้องการให้เจ้าทั้งหลายพัฒนาอีหม่านของตัวเองและท้ายที่สุดพี่น้องครับ พวกท่านทั้งหลายก็จะเป็นบ่าวที่ตออัตอยู่ภายใต้คำสั่งของอัลเลาะห์ตะอาลาและเป็นบ่าวที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงเมตตาและศอลาวาตให้แล้วก็จะอยู่ในฮิดายะห์ของพระองค์แน่นอนอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมลีวะละกุมวะลิซาลมุสลิมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรเราะฮีม